2 5 7ลด2เซตศูนย์ตอบ
12ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 2 4 7 5เซตศูนย์ตอบค่ะ
18ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 5 8 7อ่ะ ข้อนี้ขออีกรอบนึง เซตศูนย์เลยลูก เซตศูนย์มาเลย โอเค ข้อนี้รอบนึงนะ 5 8 7พอไหมอ่ะ เช็คข้างบนข้างล่างพอไหม โอเค ต่อไป 6เซตศูนย์ตอบ
26ค่ะ
ถูกต้องค่ะ